สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพามาเยี่ยมชมครับกับ รถตัดอ้อยครับ และก็รถขนอ้อยครับรถขนอ้อยเป็นของอิซูซุครับเดก้าครับ สองเจ็ดศูนย์ครับ เป็นของ คุณพี่อึงครับ แล้วก็ส่วนรถตัดอ้อยก็จะเป็นของ ทีมงานเสียทมครับ วันนี้ เข้าไร่เป็น ไร่ที่ สามสิบห้าครับ วันนี้ โดยตัดของ ไร่ของคุณศักดิ์เดชาครับที่บ้านเขาดินใต้ครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ พามาชมครับ กับบรรยากาศครับ วันนี้ การตัดอ้อยครับ การตัดอ้อยก็มีข้อดีข้อเสียครับ ผมไปครับ แล้ววันนี้ครับผมอยากจะเล่าเรื่องราวครับว่า ข้อเสียของการใช้รถตัดครับ เป็นยังไงครับ ข้อเสียของตัดไอของรถตัดอ้อยก็คือ ตัดอ้อยไม่หมดครับถ้าอ้อยล้มนี่ก็เก็บเกี่ยวไม่ได้เลยครับ อ้อยล้มทีใดก็ต้องใช้แรงงานคนครับช่วยตัดครับแล้วก็ช่วยเก็บตามครับ นู่นครับเป็นทีมงานครับที่เดินตามครับ เดินเก็บตามก็ได้ประมาณ หนึ่ง กระบะ รถยนต์ครับ โดยตอนนี้ก็ตัดได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดไร่แล้วครับ ต้องเดินเก็บตามแบบนี้แหละครับข้อเสียของการ ตัดรถครับ นี่ครับเป็นรถตัดอ้อยของ เสียทุมครับ เกือบเต็มกล่องแล้วครับ ตอนนี้กำลังเก็บครับผม กำลังเก็บข้างๆครับ เก็บไม่หมดก็ต้องใช้ในงานคนครับเก็บเดินตามครับผม นี่แหละครับเป็นข้อเสียของ การใช้รถตัดครับ โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามครับ ฝากกดไลค์ครับกดแชร์ครับกับให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับ ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ